สวัสดีค่ะ วันนี้พี่พรพามาทำดอกบัวบานแบบนี้นะคะ เราใช้ริบบิ้นสี่เส้นค่ะ ยาวอยู่ที่ สามสิบห้าเซนติเมตรนะคะ ใช้ริบบิ้นเบอร์สองค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ พับริบบิ้นเข้า สิบเซนติเมตรค่ะ กดให้เป็นรอยค่ะ แล้วเส้นที่หนึ่งออกมาค่ะ เส้นที่สองประกบเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สามประกบเส้นที่สองค่ะ เส้นที่สี่ลอดกลางเส้นที่หนึ่ง เอาเส้นที่สามเข้าไว้ตรงกลางค่ะ ใส่เหรียญตามความต้องการค่ะ เสร็จแล้วพับตามความถนัดได้เลยค่ะ เส้นสุดท้ายสอดเข้าเส้นแรกที่เราพับค่ะ กลับด้านค่ะ ทำอีกรอบหนึ่งค่ะ กลับด้านค่ะ เราจะทำเส้นข้างบนก่อนค่ะ จัดริบบิ้นไปทางด้านขวาค่ะ หงายปลายริบบิ้นขึ้นมาทางซ้ายลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็สอดเข้าช่องนี้ค่ะ เราจะทำลักษณะนี้ทั้งสี่ด้านเลยนะคะ แล้วเราก็มาจัดอีกทีหนึ่งค่ะ อันนี้ลายเบสิกง่ายๆค่ะ พอเราได้ทั้งสี่มุมแล้วเราก็มาจัดสามเหลี่ยมค่ะ พอเราได้ลักษณะนี้แล้วค่ะ เราเลือกเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาค่ะ เส้นที่สองประกบเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สามประกบเส้นที่สองค่ะ เส้นที่สี่ประกบเส้นที่สาม ลักษณะนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ในการประคองค่ะ เราจะไม่หมุนค่ะ เราจะใช้ทำลักษณะนี้ค่ะ ทีนี้เราจะนับตัวนี้ค่ะ หนึ่งค่ะ ช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง ช่องที่สาม ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้คือช่องที่สาม เราจะใช้ริบบิ้นเส้นแรกค่ะ หันไปทางด้านขวาค่ะ หงายปลายริบบิ้นขึ้นค่ะ แล้วก็สอดเข้าช่องที่สามที่นับเมื่อกี้ค่ะ น้องจะมาลักษณะนี้ค่ะ เส้นที่สองค่ะ ทำเหมือนกันเลยค่ะ เราจะทำลักษณะนี้ค่ะ สอดจนครบทั้งสี่เส้นค่ะ พอเราครบทั้งสี่เส้นลักษณะนี้แล้วค่ะ เราก็ดึงค่ะ ดึงจัดให้ดูสวยงาม พอได้ลักษณะนี้แล้วค่ะ เราจะทำเส้นนี้ค่ะ จัดริบบิ้นค่ะไปทางด้านขวาค่ะ แล้วก็โค้งสามเหลี่ยมค่ะ ใช้นิ้วชี้ประคองไว้ลักษณะนี้ได้ค่ะ หันริบบิ้นไปทางด้านหลังลักษณะนี้ค่ะ หงายปลายริบบิ้นขึ้นค่ะ แล้วก็สอดเข้าช่องนี้ค่ะ ริบบิ้นน้องจะออกมาข้างหลังอย่างนี้นะคะ เส้นที่สองค่ะ ทำเหมือนเดิมแล้วค่ะ หันไปทางด้านขวาค่ะ อ้อมสามเหลี่ยมค่ะ หมุนไปทางด้านหลังค่ะ หันปลายริบบิ้นเข้าหาตัวเอง สอดค่ะ พอเราได้ทั้งสี่ด้านแล้วค่ะ จัดกลีบค่ะ ดึงกลีบให้กระชับนะคะ จัดกลีบให้สวยงาม พอเราดูแล้วว่าเราพึงพอใจกับดอกไม้แล้ว เราก็ตัดริบบิ้นส่วนเกินทิ้งได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับดอกบัวบานนะคะ ถ้าเพื่อนชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพี่พรด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ